วิธีก็คือจับสองมือไปเลยหนูจะให้คนไข้เขย่งปลายเท้าขึ้น ไม่ต้องสูงมากเท่าที่ไหว จากนั้นลงช้าๆค่ะหนึ่งนั่นแหละ ขึ้น ลงสอง ขึ้น ลงสาม ขึ้น ลงสี่พี่ปิ๊กขอโฟมขอโฟมหน่อยค่ะ โฟมห้าจ้ะ ขึ้น ลงหก ขึ้น ลงเจ็ดได้ยัง ตะคริวมายัง แปด หนึ่งนั่นแหละ ขอแค่นี้ก่อน อ่ะสิบที ลงน้ำหนักหนึ่งสองสามลงสองเกร็งข้อเท้าขวาเยอะๆหนึ่งสองสามลง สาม เก้าหนึ่งสองสามลงสี่ วางหนึ่งสองสามลงสาม หนึ่งสองสามลงสี่ หนึ่งสองสามลงห้า หนึ่งสองสามลงหก หนึ่งสองสามสอง
เป็นการฝึกกล้ามเนื้อขา โดยยืน บนแผ่นโฟม ซึ่งจะยากกว่าพื้นราบ เพื่อกระตุ้นกำลังขา เพิ่มการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้นครับ